ปัจจุบันบรรจุภัณฑ์มิได้ทำหน้าที่เพียงแค่ห่อหุ้มรักษาคุณภาพสินค้าหรือเพียงเพื่อความสะดวกในการหยิบใช้งานเท่านั้นแต่ยังทำหน้าที่เป็นสื่อในการส่งเสริมคุณภาพและภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์รวมทั้งตราผลิตภัณฑ์ของสินค้าอีกทางหนึ่งด้วย บริษัทเหรียญไทยอินเตอร์พลัสจำกัดหรือที่รู้จักกันดีในนามเหรียญไทยเป็นผู้นำในการผลิตบรรจุภัณฑ์พลาสติกที่มีประสบการณ์ด้านการผลิตบรรจุภัณฑ์ประเภทขวดฝาและกระปุกสำหรับผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลตนเองเครื่องสำอางและยาที่ได้รับการยอมรับและไว้วางใจจากลูกค้ามายาวนานกว่า 50 ปี เหรียญไทยก่อตั้งขึ้นโดยคุณอุยเจียงแซ่ลิ่วและคุณซกเจงแซ่โคโดยทำเป็นกิจการเล็กๆในครอบครัว เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2504 ห้างหุ้นส่วนจำกัดเหรียญไทยพลาสติกได้ถูกจดทะเบียนขึ้นโดยโรงงานแห่งแรกตั้งอยู่ที่ถนนสาธุประดิษฐ์เขตยานาวากรุงเทพบนเนื้อที่ 200 ตารางวา จากจุดเริ่มต้นเล็กๆนั้นในเวลาต่อมาภายใต้การบริหารจัดการด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทประกอบกับวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของคุณพิสิทธิ์และคุณมยุรีชัยประยูรทำให้บริษัทเหรียญไทยเติบโตอย่างต่อเนื่องและเป็นผู้ริเริ่มผลิตขวดพลาสติกประเภท HDPE PVC PC PETG เป็นรายแรกๆในประเทศไทย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2533 บริษัทได้ย้ายฐานการผลิตมายังจังหวัดสมุทรปราการและได้จดทะเบียนเป็นบริษัทเหรียญไทยอินเตอร์พลัสจำกัด ปัจจุบันบริษัทมีทุนจดทะเบียน 230 ล้านบาท สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ถนนเทพารักษ์กิโลเมตรที่ 15 บนเนื้อที่ 15 ไร่ และสาขาเวลโกรตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมเวลโกรบนเนื้อที่ 11 ไร่ โครงสร้างผู้บริหารจากอดีตถึงปัจจุบัน วิสัยทัศน์ของเราคือ ผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์พลาสติกระดับสากล เพื่อสินค้าคุณภาพ บริษัทเหรียญไทยมีกระบวนการผลิตและการบริการที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้า อันได้แก่ การออกแบบผลิตภัณฑ์ การผลิตแม่พิมพ์และอุปกรณ์ กระบวนการรีด เป่าขึ้นรูป กระบวนการฉีด เป่าขึ้นรูป กระบวนการฉีด ยืด เป่าขึ้นรูป กระบวนการฉีด ขึ้นรูป การตกแต่งชิ้นงานด้วยการพิมพ์ silkscreen hot stamping labeling shrink sleeve film ด้วยความหลากหลายของการบริการและกระบวนการผลิต การตรวจสอบคุณภาพที่ได้มาตรฐาน ผสานกับเทคโนโลยีและระบบการจัดการการผลิตที่ทันสมัย จึงช่วยตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายของลูกค้าได้อย่างลงตัว เพื่อเป็นการยืนยันในระบบมาตรฐานการผลิต บริษัทได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 9001 เวอร์ชัน2008 และมาตรฐานแรงงานไทย 8001 ปี 2553 และมาตรฐานแรงงานไทย มรท 8001 ปี 2553 รวมทั้งรางวัลและประกาศเกียรติคุณต่างๆ จากคู่ค้าของบริษัท ดังนั้นลูกค้าทุกท่านจึงมั่นใจได้ว่า บรรจุภัณฑ์ทุกชิ้นที่ผลิตจากบริษัทเหรียญไทย ได้ผ่านการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานตามขั้นตอนอย่างเป็นระบบ เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ เราขอสัญญาว่าจะพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าทุกท่าน เพราะคุณคือคนสำคัญของเรา